สวัสดีครับผมมื้อนี้เราก็กลับมาเล่น Rov คือเก่านะครับ มื้อนี้จะมาในโหมดธรรมดานะครับ เล่นแบบแรงแล้วมันเครียดนะครับเราก็เล่นธรรมดาคลายเครียดจักหน่อยนะ อืม มีมาจ่ายอีกแล้วบ่อืมฮิตกันจังเลยช่วงนี้ หลังจากปรับใหม่มานี่ก็ฮิตหลายอิหยังหลายอะคลิปยังบ่เข้าอยู่เดียวแล้วอิหยังวะ
The dimensions help me expand my magic.
คือทรง ห้าวแท้ล่ะ คือทรงห้าวแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลสองก่อนอิหยังนี่ฟินิกซ์ฟินิกซ์บ่ไปฟาร์มอิหยังของมันวะ ไปฟาร์มเดี๋ยวก็อืมเดี๋ยวก็เสร็จเขาอีก เห็นปลาหามันหยังวะเริ่มจังซี้มาจ้ามาหยังอีกบัดนี้อิหยังนี่โคตรมั่วเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เวลแรกๆเราก็ฟาร์มไปก่อนนะเพราะว่ายังบ่แรงหรือสิเอาหรือสิเอาหรือสิเอาสองตัวนี้ ได้นะ ได้นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กูแรงอยู่นะ
There are so many wonderful worlds out there.
ยังมาจ้า มาจ้าเข้าเวทเลย บ่ มาจ้าเข้าลายเด้เข้าลายเด้พอดีบ่ถอยถอยถอยมาถอยมาถอยเห็นมันไว้เห็นมันแล้วถอยนั่นยังจะเข้าไปอีกกูบ่ซอยนะกูบ่มีเลือด
I feel a surge of power.
เบิ่งให้เข้าไปตายบ่
Blood.
เข้าไปตายอีหลีหรือว่าจะไปซอยมันวะ
The wall of magic is a
เดี๋ยวเพื่อเพื่อได้ คิว
Double kill.
miracle.
เพื่อได้คิวนำเขา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่
Defeated an enemy.
ลัดตึงๆลัดตึงๆโอ้ยถอย
Dragon and Slayer
ถอยมา
have appeared.
อิหยังอีกบ่แล้วบ่แล้ววัยรุ่นบ่แล้ว
Have defeated an enemy.
ไปเกิดใหม่เอาละเอาละเอาละถอยถอยนั่น
An ally has been defeated.
บอกให้ถอยบ่ยอม ถอย
There are so many wonderful worlds out there.
ถอยถอยถอย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนะ
Now! My control over the dimensions
อิหยังอื้อหรือจะเอาหรือจะเอา
is complete.
อื อสกิลหนึ่งบ่มีอือเกือบ
An ally has been defeated.
เลือดหน่อยซื่อนะ
An ally has been defeated.
คันกูมีเลือดนะมึงยังบ่แล้วยังบ่แล้ว
An ally has been defeated.
ยังบ่แล้วเอาคลิปก่อนขอคลิปก่อนขอ คลิป
Fire keep.
กลางของเราถูกโจมตี
ก่อนกลับบ้าน ไปทางใดวะ เย่ไปใส่แล้ววะ
Black magic holds nothing but evil.
นี่ไงมานี่ขอจับ
My control over the dimensions.
จับ นี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่สกิลแจกฟรีนี่คนเล่นดีแท้วะ เกือบกูตาย
An ally has been defeated.
ไม่มีเลือดนะจ๊ะ ช่วยใครไม่ได้นะ จ๊ะ
An enemy has been defeated.
ขอกลับก่อนนะจ๊ะ ขอคลิปหน่อยนึง ขอกลับก่อนนะจ๊ะ
Your team has destroyed a tower.
มา มาซอย
My control over the dimensions.
หลัก กดผิดเลยมาจ้าช่วงนี้ เรายังขี่โกงเลย เอาลงวะเนี่ย อืม ต้องฟิกละ มันยังแหง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษลูกพี่ อย่างวะ บ่ บ่ถืออีกอื
There are so many wonderful
ม
Your team has destroyed a tower.
worlds out there.
An enemy has been defeated.
อย่างวะ มันคือขี้โกงแท้ปรับมาเนี่ย แต่ก่อนก็บ่ค่อยเห็นคนเล่นนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ได้บ่ฟินิกฟินิก ได้บ่ได้ อืม เอา
I feel a surge of power.
ดาร์กสิเกิดแล้วฟินิ ก เอาดาร์กเอาดาร์ก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พ่อตีพ่อตี โกโจมาแล้ว
This is incredible!
อืม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาลอยป้อมมานี่
Fire keeps you warm, but also burns you.
เลยอยากได้ป้อม มานี่ แขนมาแม่ อย่างวะแขนมาตีป้อม
My control over the dimensions.
มาอีกอะมาอีกอะ
Enemy ultimate.
ยังเล่นเลยตัวเนี้ย
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยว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 
An ally has been defeated.
เดี๋ยวอืม
Shut down.
เกือบ หัวใจตกไปอยู่กระจุ่มเลยจ้ะ ดีนะยังบ่แห้ง ยังสั่นได้ไปสวรรค์เลยนะ เวทเวทเวทขอเวทนิดนึง
It's magic.
เวทนิดนึง เอาให้หมด
I feel a surge of power.
นี่มันป่าเรา
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่มันป่าของเรา
Been defeated.
เดี๋ยวมาพออีนี่อีกแล้ว เรามันหนีเก่งซะด้วย
My control over the dimensions
เดี๋ยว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 
is complete.
เอ้ย อืมกดสกิลหนึ่งบ่ทัน ยังอยู่เออเออเฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
Shut
เอากูจะได้
Help me expand my magic.
สุ่มจ้ะสุ่ม นิ่งไว้
My control over the dimensions
มาจ้ะ
is complete.
มาจ้ะ มึงยังบ่ตายอีก มึงจะถึกไปไสนี่ ลิอืม
You have defeated an enemy.
อืม
An ally has been defeated.
เออมา มาแม่ มาแม่มาแม่มาแม่มา แม่
Your team has destroyed a tower.
มาแม่ บ่ใจ
Enemy ultimate.
บ่ใจ บ่ใจแน่จริงเข้า
I feel a surge of power.
มาแน่จริงเข้ามา แน่จริงเข้ามาตีกูมีแล้วนี่ มาเข้ามา
My control over the dimensions
โกโจ โจจะไปไหนโกโจจะไปไหน
is complete.
บ่ดีกว่ามันคือทรงสีอยู่ลายนี่แหละ เดี๋ยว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 หลบแบบดิจิตอลนี่เนี่ย คิดว่ามีสองแล้วปฏิญาณ ทำอาญา
Now!
ครึ่งหลอดไปซีครึ่งหลอดไปซี ครึ่งหลอดครึ่งหลอดไปซีครึ่งหลอดไปซี เจ้าฟิกเกอร์ก็โยกไปเลยเออ เออเอออาญาไหม เดี๋ยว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 กูจูมาใส่นี่ แล้วขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ตาตายแม่งยังนั่งเทอีก
An ally has been defeated.
There are so many wonderful worlds out there.
พอซะพอ
You have defeated an enemy.
เอา
An enemy has been defeated.
ถึงแรงได้วะ อิหยังวะเมื่อกี้ถึงอิหยังวะ รู้สึกว่าจะ เรียบร้อยเลย
Infinite Slayer has been defeated.
ได้ดาบเลยได้ดาบ หมดธรรมดานี่แม่งโคตรชิว เอื้อเอื้อครึ่งหลอดไปสิ ครึ่งหลอดไปสิตัวโกงบ่ ขี้โกงบ่ได้ข่าวว่าโกงบ่ ได้ข่าวว่าโกงบ่ อืมสองดอกเจอไปสองดอกอะไรอีเวมานี่ ไม่ให้ไปหรอกไม่ให้ไป
An enemy has been defeated.
ไม่ให้ไปจ้ะ ยังโอมา ยืนงงยัง
An enemy has been defeated.
ยืนงงยัง โอ้ไออีโมจิเจ้าเย้ยเขาอีก เออ ชนะ
Your team has destroyed a tower.